กราบนมัสการพระเดชพระคุณคุณครูแม่ใหญ่ และนักเรียนอนุบาลฝันในฝันวิทยาทั่วโลกค่ะ สั้นไบโน ดิฉันกัลยาณมิตร แพทย์หญิงวราทิพย์โอสกานนท์ ผู้สื่อข่าว DNN DhammakayaNewsNtwk ข่าวสว่างจากเครือข่ายธรรมกายทั่วโลก เพื่อการฟื้นฟูพระพุทธศาสนา และแผ่ขยายวิชาธรรมกายไปทั่วโลกค่ะ ดังนั้นในวันนี้ดิฉันในฐานะผู้สื่อข่าว DNN ประจำประเทศมองโกเลีย จะขอมาทำหน้าที่เกาะติดสถานการณ์ทุกความเคลื่อนไหวของบรรยากาศการเตรียมงาน ลอยโคมวิสาขประทีปเป็นพุทธบูชา เป็นครั้งแรกของโลก ณ ประเทศมองโกเลีย และภาพเบื้องหลังที่ไม่เคยเปิดเผยที่ใดมาก่อนของทีมงานชุดประวัติศาสตร์ ไปชมกันเลยค่ะ
Улаан шаргал наран тэр тайсаас мандхаа. Цэнхэр өнгийн модноос хөх нарчс хийснэ.
ในวันนี้นับเป็นโค้งสุดท้ายแล้วของการเตรียมงานครั้งประวัติศาสตร์ การจุดวิสาขประทีปเป็นพุทธบูชา ต่อหน้าสายตาของท่านเจงกิสข่าน เมื่อเอ่ยถึงโคมวิสาขประทีปจะพาทุกท่านมาดูกันค่ะ ว่าโคมวิสาขประทีป Made in Mongolia มีเอกลักษณ์พิเศษเฉพาะตัวไม่เหมือนใครอย่างไร ทุกส่วนประกอบใช้ผลิตภัณฑ์และแรงงานแรงใจจากชาวมองโกลทั้งนั้นเลยนะคะ เริ่มต้นด้วยการคัดเทียนไขคุณภาพดี เนื้อละเอียด ไม่มีควัน ไม่มีกลิ่น แล้วนำมาผ่านกระบวนการผลิตด้วยเตาเผาถ่านสมัยโบราณ ให้ความร้อนจนได้ที่ แล้วนำมาเข้ารูปด้วยถ้วยสแตนเลสอย่างดี ลักษณะทรงกลมคล้ายดวงแก้วผ่าครึ่ง ส่วนไส้เทียนนั้นทำมาจากคอตตอน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ โดยอาศัยพลังศรัทธาโยมผู้หญิงของท่านลามะมุงจกัน ช่วยกันฟันจนได้มาเป็นไส้เทียน แล้วจึงนำมาปักลงบนเทียนที่หล่อเอาไว้ ส่วนเสาโคมทำจากไม้ที่มีคุณภาพดีมากของประเทศ เรียกได้ว่าโคมวิสาขประทีปกว่าหมื่นโคม เน้นคุณภาพที่ดีที่สุด เพื่อบูชาแด่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าค่ะ มาดูบรรยากาศการเตรียมพื้นที่สนามเบสบอลกันบ้างค่ะ ซึ่งอีกไม่นาน สถานที่ตรงนี้จะถูกเนรมิตให้สว่างไสวด้วยแสงแห่งธรรม ทีมงานทุกคนที่นี่ตื่นนอนตั้งแต่เช้าตรู่ เริ่มทำงานตั้งแต่เจ็ดโมงเช้าท่ามกลางบรรยากาศหนาวเย็นและลมพัดแรง รับบุญไปก็นึกถึงคุณครูแม่ใหญ่ไปด้วย ตะลุยกันจนลืมเวลาไปเลยค่ะ ไม่รู้ว่ากี่โมงกี่ยามแล้ว เพราะว่าเดือนพฤษภาคมนี้ เวลาหนึ่งทุ่มยังสว่างอยู่เลย กว่าพระอาทิตย์จะลับขอบฟ้าก็เกือบสามทุ่ม ทีมงานหัวใจเพชรก็ลุยกันสะบั้นหันแหลก กว่าจะเข้านอนตีหนึ่งตีสองเกือบทุกวันเลยค่ะ บางคนตอกเสาถึงขนาดมือเป็นแผลกันเลยทีเดียว
ค่ะพวกเราจะเห็นได้ว่าทุกสิ่งที่เกิดขึ้นไม่ได้งดงามดุจกุหลาบแย้มช่อแต่เป็นความสำเร็จที่ต้องโอบอุ้มด้วยฝ่ามืออันแตกกร้านของทีมงานทุกคนด้วยหัวใจที่ใสและยิ่งใหญ่ประดุจทองล้นหลังเพื่อให้ท้องฟ้าของมองโกเลียเปลี่ยนสีเป็นแสงแห่งความศรัทธาในวันวิสาขบูชาที่จะใกล้จะถึงนี้ให้เกิดเป็นจริงขึ้นมาอย่างงดงาม ดี เอ็ม ซี ถ่ายภาพวราทิพย์โอทกานนท์ผู้สื่อข่าว DNN ประจำประเทศมองโกเลียรายงาน